ปปช.แจงไม่เปิดทรัพย์สินประยุทธ์วิษณุทำไปเสี่ยงคดีอาญา ยี่สิบสาม สิงหาคม หกสี่ พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ ประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.กล่าวถึงคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดข้อมูลข่าวสาร สาขาสังคม การบริหารราชการแผ่นดิน และการบังคับใช้กฎหมาย คณะสาม มีคำวินิจฉัยให้ปปช.เปิดบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี ว่าคณะกรรมการปปช.ทั้ง เก้า คน ให้ความสำคัญมากกับเรื่องนี้ มีการศึกษาอนุกฎหมายและปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิ โดยเราเห็นว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พศสองห้าหกหนึ่ง กับพรบข้อมูลข่าวสารของราชการอาจไม่ตรงกัน สำหรับกฎหมายปปช.การบอกให้ยื่นเป็นหลักฐาน คือให้ยื่นเป็นหลักฐาน แม้แต่เราจะไปตรวจยังทำไม่ได้ เพราะเมื่อยื่นเป็นหลักฐาน เรามีหน้าที่เก็บ แต่ถ้าท่านมาอ้างเมื่อไหร่ เราจะเข้าไปตรวจได้ และกรณีนี้ไม่ได้มีแค่ของพลเอกประยุทธ์และนายวิษณุที่เป็นข่าว แต่มีคนยื่นเป็นหลักฐานลักษณะนี้อีกจำนวนมาก โดยเจ้าหน้าที่เราก็เก็บไว้ เราไม่สามารถเปิดเผยได้ ถ้าเปิดเผย เราอาจถูกดำเนินคดีได้เหมือนกัน ที่ประชุมคณะกรรมการปปช.จึงมีมติว่าเราไม่มีอำนาจตามกฎหมายที่จะไปเปิดเผยสำหรับกรณียื่นเป็นหลักฐาน และมีมติให้แจ้งไปยังคณะกรรมการวินิจฉัย เพื่อให้ทราบว่าการตีความกฎหมายของท่านกับกฎหมายของปปช.มีบทบัญญัติที่แตกต่างกัน และเรามีความรับผิดชอบทางอาญาที่เกี่ยวข้อง ส่วนที่แสดงบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินบนเว็บไซต์ปปช.ได้แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนั้น ต้องยอมรับว่ารัฐธรรมนูญให้ความคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ใช่ว่าจะเปิดเผยได้ตลอดเวลา เพราะคนดีก็มี คนไม่ดีก็มี จึงจำเป็นต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคน ถ้าเขายื่นถูกต้อง เราเปิดเผยก็มีกรอบเวลา ถ้าเปิดตลอดเวลา อาจมีคนไม่ดีเอาข้อมูลไปใช้ในทางไม่ถูกต้องได้ วันนี้คงไม่ง่ายที่จะมาทำมากกว่านั้น เพราะดูรัฐธรรมนูญแล้ว ข้อมูลทรัพย์สินถือเป็นข้อมูลส่วนบุคคล นายณัฐจักรปัทมสิงห์ ณ อยุธยา กรรมการปปช.กล่าวว่า คณะกรรมการปปช.ชุดนี้มีข้อจำกัดอยู่ คือที่ประชุมใหญ่ศาลฎีการะบุว่า คณะกรรมการปปช.ชุดนี้สามารถถูกฟ้องในศาลอาญาทุจริตได้ด้วย การดำเนินการของเราสิ่งที่ออกมาเป็นบวกหรือลบ จะต้องตอบคำถามสังคมและกฎหมายให้ได้ด้วยว่าเราไม่ได้กลั่นแกล้งเขา ไม่เช่นนั้น ถ้าเราถูกดำเนินการ จึงต้องขอความเห็นใจ เพราะกฎหมายบางอันทำให้เราไม่กล้าเข้าไปให้นโยบายเชิงรุกได้เต็มที่แต่อยากให้เชื่อมั่นปปช.ว่าทั้งเก้าคนตั้งใจทำงาน น้ำใจคนไทยบริจาคช่วยเด็กเรียนดีขาดเรียนออนไลน์บ้านยังไม่มีไฟใช้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หกสี่ นางณัฐนันท์ชูชีวาครูโรงเรียนศรีสุขวิทยาอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาเดินทางไปเยี่ยมบ้านของนางสาวรุ่งทิวาเดินกลางหรือน้องวิวอายุ สิบหก ปีเด็กนักเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนศรีสุขวิทยาในพื้นที่บ้านหวายโนนโพตำบลทานละหลอดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาซึ่งน้องวิวเป็นลูกศิษย์ของตัวเองหลังน้องวิวไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์มาหลายวันทั้งๆที่น้องวิวเป็นเด็กตั้งใจเรียนและมีผลการเรียนดีเกรดเฉลี่ยสูงถึง สามจุดเก้าสาม โดยจากการลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านของน้องวิวพบว่าบ้านของน้องวิวมีฐานะยากจนทางบ้านมีโทรศัพท์มือถือเพียงหนึ่งเครื่องแต่น้องวิวมีพี่น้องสองคนและที่บ้านยังไม่มีไฟฟ้าใช้ตัวบ้านมุงด้วยหลังคาสังกะสีเก่าๆห้องน้ำไม่มีประตูปิดแถมมีรูรั่วห้องนอนมีสภาพผุพังโดยครอบครัวของน้องวิวต้องกินข้าวกับน้ำพริกผักเกือบทุกวัน นางสาวรุ่งทิวาเดินกลางหรือน้องวิวเปิดเผยว่าตัวเองได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่และน้องชายรวมสี่คนโดยอยู่บ้านไม่มีเลขที่สภาพเป็นกระท่อมภายในไม่มีไฟฟ้าใช้ต้องใช้ไฟฟ้าจากแผงพลังงานแสงอาทิตย์แผงเล็กๆเพื่อใช้สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือเรียนเท่านั้นซึ่งตนอยากได้โทรศัพท์มือถือเพิ่มอีกสักเครื่องเพื่อให้ตนเองและน้องชายคือนายคณิสรเดินกลางหรือน้องฟิลอายุ สิบห้า ปีได้เรียนหนังสือไปด้วยกันเพราะทุกวันนี้ต้องแบ่งกับน้องผลัดกันเข้าเรียนออนไลน์ทำให้บางวันก็เรียนไม่ทันเพราะช่วงเวลาเรียนออนไลน์ตรงกันขณะที่แม่ของตนก็ป่วยมีโรคประจำตัวทำงานรับจ้างไม่ได้ส่วนพ่อมีอาชีพรับจ้างทั่วไปแต่ช่วงนี้เจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดทำให้ไม่สามารถไปทำงานรับจ้างได้ขาดรายได้ใช้จ่ายในครอบครัว ทั้งนี้น้องวิวเป็นเด็กเรียนดีได้เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสาม ความฝันในอนาคตอยากเป็นพยาบาลทหารหลังจากการลงพื้นที่และมีการเปิดรับบริจาคความช่วยเหลือสายธารน้ำใจของคนไทยหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมยอดเงินบริจาคจำนวน สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบห้า บาทและมีผู้ใจบุญเตรียมสร้างบ้านหลังใหม่ให้น้องกับบริจาคโทรศัพท์มือถือให้ด้วยด้านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบเอ็ด นครราชสีมาได้ลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวน้องวิวทำให้น้องวิวตื้นตันใจ ออกมายกมือไหว้ขอบคุณน้ำใจจากพี่น้องคนไทยทั่วประเทศ โดยขอปิดรับบริจาคและสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนเป็นคนดีจะเรียนต่อเป็นพยาบาลทหารให้ได้ โดยจะใช้เงินที่คนไทยบริจาคให้เกิดประโยชน์สูงสุด ลูกนัดเตรียมแฉรายชื่อประกาศเปลี่ยนนามสกุล ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ นายธนัทธนากิจอำนวยหรือไฮโซลูกนัดโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ต้องการเปลี่ยนนามสกุลโดยมีข้อความว่าช่วยกันตั้งนามสกุลใหม่ให้หน่อยเพื่อนๆถึงเวลาดันเพดานทะลุเกินฟ้า และมีการโพสต์อีกว่าสรุปแถลงการของครอบครัวธนากิจอำนวยแท้จริงแล้วเป็นความพยายามของสลิ่มที่ต้องการควบคุมไม่ให้ผมเคลื่อนไหวโดยเอาความหวังดีมาอ้างว่าจะช่วยทำคดีซึ่งสุดได้แล้วโป๊ะแตกโดนผมจับได้ว่าไปบิดเบือนคำพูดของทนายว่าอย่าให้ผมแสดงตัวเคลื่อนไหวเดี๋ยวจะมีผลต่อรูปคดีเพราะฉะนั้นพร้อมหักไม่ยอมงอถือว่าที่ผ่านมาครอบครัวนี้พยายามขัดขวางสิทธิ์ในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยอีกแล้วไว้จะมาลิสต์แต่ละธุรกิจของผู้เกี่ยวข้องที่ขัดขวางให้ทุกๆคนทราบส่วนคดีไม่ต้องเป็นห่วงทีมทนายที่เก่งกว่าเดิมโหดกว่าเดิมพร้อมเดินหน้าสู้เพื่อความถูกต้องเต็มที่และจะเตรียมช่วยเหลือผู้เสียหายคนอื่นๆด้วยครั้งนี้ทุ่มสุดตัวเพื่อทุกคนเดิมพันด้วยชีวิตภารกิจเปลี่ยนการเมือง ซึ่งโพสต์นี้ทำให้ชาวเน็ตที่มีความเห็นต่างทางการเมืองเข้ามาสนับสนุนและรอการเปิดเผยรายชื่อของไฮโซลูกนัดในขณะที่บางส่วนไม่เห็นด้วยได้ออกมาเตือนว่าเป็นเรื่องครอบครัวควรจะหาทางออกในการพูดคุยประสานรอยร้าว ทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาไฮโซลูกนัดออกมาร่วมเคลื่อนไหวชุมนุมทางการเมืองหลังได้รับบาดเจ็บทางดวงตาโดยได้มีการแต่งกายล้อเลียนเข้าร่วมขบวนกีฬาสีของกลุ่มทะลุฟ้าที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยโดยสวมเสื้อสูทสีเทาสะพายกล้องไว้ที่คอและชูสัญลักษณ์สามนิ้วที่ทำให้กระทบกระเทือนจิตใจของคนไทยผู้จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จนกระทั่งทางครอบครัวของนายธนัทหรือไฮโซลูกนัดได้มีการเคลื่อนไหวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวโดยทางด้านนางอมรพิมลธนากิจอำนวยมารดาของนายธนัทได้โพสต์รูปภาพพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าพร้อมทั้งข้อความระบุว่าขอเทิดทูนชั่วนิรันดร์ ขณะเดียวกันทางด้านนายกิติธนากิจอำนวยเจ้าของบริษัท Noble Development จำกัดมหาชนบิดาของนายธนัทได้มีการตอบในโพสต์ดังกล่าวของภรรยาว่ารับไม่ได้ใครมาลบหลู่เลือดเนื้อเชื้อไขก็ต้องตัดทิ้ง กู้ภัยเคารพผู้วายชน พยาบาลด่านหน้า แม้ฉีดซิโนแวคสองเข็ม ยี่สิบสาม สิงหาคม หกสี่ เพจ เฟซบุ๊ก หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี โพสต์ภาพเจ้าหน้าที่เคลื่อนโลงศพขึ้นสู่เมรุ โดยเป็นร่างของพยาบาลสาวที่เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระบุข้อความว่า เป็นอีกหนึ่งเคสที่หดหู่ใจเหลือเกินไว้อาลัยแด่นักรบชุดขาว พวกเราทำให้ท่านได้แค่นี้จริงๆ ถือว่าการตั้งแถวทำความเคารพผู้วายชนของเจ้าหน้าที่มูลนิธิสยามนนทบุรี เป็นการไว้อาลัยและให้เกียรติสูงสุดตามธรรมเนียมปฏิบัติแบบสากล เพราะท่านคือด่านหน้าบุคลากรทางการแพทย์ของประชาชน ความดีของท่านจะอยู่ในความทรงจำของผู้ที่รับการช่วยเหลือจากท่านตลอดไป Rest in peace ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านด้วยครับ ท่านเป็นพยาบาลแผนกวัดความดันของโรงพยาบาลแพทย์ปัญญา ทำงานมากว่า สามสิบ ปี ติดเชื้อโควิดเสียชีวิต ทั้งที่ฉีดซิโนแวคมาแล้ว สอง เข็ม กำลังอยู่ระหว่างรอเข็มที่สาม แล้วพวกเราก็ต้องรอกันต่อไป วัคซีนที่ดีที่สุดคือการป้องกันตัวเอง ดูแลให้ตัวเองปลอดภัยสุดนะครับ ทั้งนี้ผู้เสียชีวิตอายุ ห้าสิบเก้า ปี เป็นพยาบาลแผนกวัดความดันของโรงพยาบาลแพทย์ปัญญา มานานกว่า สามสิบ ปี โดยฉีดวัคซีนซิโนแวคมาแล้ว สอง เข็ม กำลังอยู่ระหว่างรอเข็มที่สาม แต่ก็มาติดเชื้อโควิด เสียชีวิตเสียก่อน ซึ่งเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด พิธีเผาศพเต็มไปด้วยความโศกเศร้าของครอบครัวผู้เสียชีวิต ที่ยืนดูโลงศพ ขณะเข็นเข้าเตาเผาด้วยความอาลัย และเจ้าหน้าที่ที่ยืนทำความเคารพศพ จากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกเดือนเมษายน ถึง สิบ กรกฎาคม หกสี่ นายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวร รองอธิบดีกรมควบคุมโรค เปิดเผยตัวเลขบุคลากรทางการแพทย์ ติดโควิดรวม แปดร้อยแปดสิบ ราย จากทั้งหมดราว เจ็ดแสน คน ส่วนใหญ่ฉีดวัคซีนแล้ว อาการไม่หนัก มีเสียชีวิตรวม เจ็ด ราย ในจำนวนผู้ติดเชื้อ แปดร้อยแปดสิบ ราย ในจำนวนนี้ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ราย การเสียชีวิต เจ็ด ราย แบ่งเป็นไม่ได้รับวัคซีนจำนวน ห้า ราย ได้รับซิโนแวค หนึ่ง เข็มจำนวน หนึ่ง ราย เริ่มป่วยหลังฉีดเข็ม สอง เพียงวันเดียว ภูมิยังไม่ขึ้น ได้รับซิโนแวค สอง เข็มจำนวน สอง ราย ในขณะที่วัคซีนเข็ม สาม บูสเตอร์ไฟเซอร์ ได้กำลังถูกจัดสรรกระจายส่งต่อไปยังโรงพยาบาลทั่วประเทศ แต่ก็ยังมีโรงพยาบาลบางแห่งที่ยังออกมาเปิดเผยถึงการได้รับการจัดสรรไม่เพียงพอต่อจำนวนบุคลากรด่านหน้า ศิระปรึกษาหมอพรทิพย์ปมลูกนัดตาบอดยังไม่จ่ายหนึ่งล้าน ยี่สิบ สิงหาคม หกสี่ หลังจากนายธนัทธนากิจอำนวยหรือลูกนัดได้นำเอกสารใบรับรองแพทย์ของโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งที่ระบุข้อความวินิจฉัยโรคว่าตาขวาบอดออกเผยแพร่ต่อสื่อมวลชนด้านนายศิระเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรตั้งข้อสังเกตใบรับรองแพทย์ของนายธนัทธนากิจอำนวยหรือลูกนัดว่าผู้ที่ออกใบรับรองให้เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจริงหรือไม่เพราะตนเองได้ไปสอบถามแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ว่าการวินิจฉัยโรคไม่สามารถเขียนแบบนี้ได้เพราะภาษาที่ใช้ไม่ใช่ภาษาทางการแพทย์เพราะเขียนแค่ว่าตาขวาบอดซึ่งตรงกับคำพูดของตนเองที่เคยพูดไว้ว่าหากตาบอดจริงจะให้เงินหนึ่งล้านบาทและเชื่อว่าเขียนเพื่อเอาเงินหนึ่งล้านบาทและผิดสังเกตตรงที่การออกใบรับรองแพทย์ในเวลาสามทุ่มดังนั้นตนจะไปร้องอย่างแพทยสภาเพื่อให้ตรวจสอบว่าแพทย์หญิงคนดังกล่าวมีความรู้ความสามารถเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจริงหรือไม่และสามารถลงความเห็นแบบนี้ได้หรือไม่พร้อมร้องไปยังโรงพยาบาลพญาไทให้มีการตรวจสอบด้วยเช่นกัน นายศิระกล่าวเพิ่มเติมว่าถ้าแพทย์คนดังกล่าวเป็นเจ้าของไข้จริงหากคนไข้ตาบอดจริงๆต้องเอาลูกตาออกเพื่อไม่ให้เกิดการอักเสบส่วนเหตุผลที่ตนเองไม่เชื่อว่าตาบอดจริงเพราะแผลอยู่บนดวงตาไม่ได้โดนลูกตาแต่วิธีการแก้ไขง่ายๆคือการให้คนไข้นอนนิ่งๆเพื่อให้ดวงตาฟื้นพร้อมฝากถึงนายธนัทว่าถ้าอยากได้เงินหนึ่งล้านบาทให้เอาเอกสารมายืนยันตนพร้อมจะเล่นแฟร์ๆอยู่แล้วก่อนจะกล่าวทิ้งท้ายว่าแหกตาตัวเองได้แต่ไม่สามารถแหกตาคนทั้งประเทศได้ นอกจากนี้นายศิระยังกล่าวถึงกรณีที่สื่อโทรทัศน์ช่องหนึ่งเชิญนายธนัทไปออกรายการและให้แหกลูกตาว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเพราะเป็นอันตรายต่อดวงตาโดยเฉพาะแสงที่อยู่ในสตูดิโอจึงขอให้ผู้บริหารช่องดังกล่าวตรวจสอบพิธีกรผู้ดำเนินรายการว่าปฏิบัติหน้าที่โดยถูกต้องหรือไม่ ส่วนที่วันนี้นายธนัทบุกรัฐสภาเพื่อทวงเงินหนึ่งล้านบาทตนไม่ขอเจอคนอย่างนี้กลัวว่าสิ่งที่นำมาจากหมอคนเดียววินิจฉัยถูกหรือไม่เพราะเราก็เห็นว่าหมอบางคนลืมผ้าก๊อซไว้ที่ท้องผู้ป่วยหรือหมอบางคนวินิจฉัยให้คนตายก็มีหมอติดคุกก็มีเยอะต้องไปถามประกันว่านายธนัทไปเบิกประกันว่าตาบอดหรือไม่ทั้งนี้นายศิระยืนยันว่าการท้าพิสูจน์ครั้งนี้ไม่ใช่การบ่ายเบี่ยงต้องการหมอคนกลางมาพิสูจน์ย้ำตนเองมีเงินเยอะสามารถจ่ายได้หนึ่งล้านบาท นิวนิวประกาศเลิกเติ้ลธนพล ดูแลไม่ไหว ด้านเติ้ลเคลื่อนไหวเช่นกัน ยี่สิบสาม สิงหาคม หกสี่ นิวนิวเอลเด้ง หรือชมัยพรบุญใส แฟนสาวของเติ้ลธนพลนิ่มไทยสุข อดีตพระเอกชื่อดัง ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กประกาศว่าคงไม่ได้ดูแลหนุ่มเติ้ลแล้ว พร้อมระบายยาวถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นวันนี้นิวนิวต้องขอโทษพ่อแม่ของพี่เติ้ลและ เอฟ ซี พี่เติ้ลที่ฝากให้นิวนิวดูแลเขา นิวนิวคงทำได้แค่เท่านี้จริงๆ นิวนิวเคยคุยกับพี่เติ้ลเมื่อเกือบปีที่แล้ว ที่แกไม่ยอมออกไปไหนเลย นั่งอยู่แต่หน้าตู้เย็นเป็นปีๆ นิวนิวได้บอกกับพี่เติ้ลว่าจับมือไปด้วยกันกับหนูไหม หนูไม่อยากเห็นพี่ต้องอยู่แบบนี้ ถ้าวันหนึ่งพี่ไม่โอเค พี่กลับมาตรงนี้ก็ได้นะหนูจะมาส่ง ตรงหน้าตู้เย็นที่พี่นั่งมาเป็นปีๆ รู้ไหมก่อนโควิดเราได้ไปเที่ยวกันแทบทุกที่ หนูพยายามทำให้พี่กลับมาเป็นคนปกติ ที่ใช้ชีวิตได้ปกติ มันอาจมีบางครั้งที่มันยากมาก ที่หนูต้องใช้ความเข้าใจ และความใจเย็นที่จะอยู่กับโรคที่พี่เป็น หนูเฝ้ามองพี่ และสังเกตอาการของพี่ตลอด วันที่พี่เข้าโรงพยาบาลเกือบตาย หนูก็คิดว่าถ้าพี่ตายหนูก็คงจะอยู่ไม่ได้ จนพี่เลิกกินเหล้า กินยารักษาอาการที่ป่วยทางสุขภาพ และทางจิตใจ ไบโพล่า ซึมเศร้า toxic people หนูดีใจที่พี่อาการดีขึ้นเรื่อยๆ เราจะพากันไปทำนู่นทำนี่ด้วยกัน ให้เหมือนคนปกติ หนูก็คิดว่าเราก็มีความสุขมากๆเลยเนอะ พี่ไม่เคยทำให้หนูเสียใจเลยพี่ก็ดูแลหนูแบบที่พี่ไม่เคยทำให้ใครมาก่อน หนูก็ดีใจนะพี่รู้ไหม หนูต้องสังเกตอาการของโรคและใช้ความอดทนกับบางครั้งที่โรคพี่กำเริบ ซึ่งพี่อาจจะไม่รู้ตัว จนมาวันนี้วันที่หนูได้มาเห็นพี่นั่งไม่มีสติอยู่หน้าตู้เย็น เสียใจและหนูก็ยังรักและหวังดีกับพี่เสมอ และยังอยากอยู่ดูแลพี่ไปจนแก่เฒ่า หนูก็ยืนยันคำเดิมนะพี่หันหลังมาก็จะเจอหนูอยู่ตรงนี้ ขอให้พี่มีความสุขกับหน้าตู้เย็นของพี่นะ หนูแม่งโคตรโกรธเลยที่พี่เมาอีก ดูแลตัวเองบ้างนะ รักตัวเองบ้างนะ อย่ากินยาเยอะนะ ออกจากบ้านมาเจอผู้คนมาใช้ชีวิตบ้างนะ รักพี่นะ ด้านเติ้ลธนพลออกมาเคลื่อนไหวผ่าน เฟซบุ๊ก เปลี่ยนสถานะเป็นโสด ระบุข้อความว่า ขอพูดในมุมของผมบ้างนะครับ ผมขอขอบคุณพี่น้องของผมทุกท่าน ขอไม่ใช้คำว่าแฟนคลับนะครับ เพราะเราอยู่ด้วยกันมานานมาก จนรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ทั้งความสุขความทุกข์ และสิ่งที่พี่ๆน้องๆผม คอยดูแลและให้กำลังใจผมมาตลอด มันจึงทำให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร สรุปเลยแล้วกันนะ การทำความดีไม่ได้สร้างภายในวันเดียว แล้วก็ไม่ต้องจำเป็นประกาศให้โลกรู้ และโพสต์รูปตนเองกับควาย จากเหตุการณ์นี้ทำให้ผมนึกถึงนิทานเรื่องหนึ่งขึ้นมา ใครพอจะเดาออกไหมว่าผมพูดถึงนิทานเรื่องอะไร